ต่างชาติผู้ใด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 ทุกคนหลายแฮงพุ่นน่ะโอ้โธ่ โอ้ทุกคนตอนนี้ก็คืองานสงกรานต์อยู่ประเทศไทยเริ่มแล้วทุกคนป้าเป็นปีแรกของแตงเลยที่ได้มาเล่นสงกรานต์อยู่ประเทศไทย สบายดีพี่ๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้ามื้อนี้ก็คือได้มาเล่นสงกรานต์อยู่ในประเทศไทย เป็นครั้งแรกเป็นปีแรกเลยที่ได้มาทุกคนตื่นเต้นแฮงเนาะเพราะว่าบ่เคยเล่นสงกรานต์อยู่ประเทศไทยจักเทื่อปีนี้ก็คืออุตส่าห์แบบบ่กลับบ้านอยู่ลาวนะเพื่อที่จะมา
โอ้ยลูก
เล่นสงกรานต์อยู่ประเทศไทยเสียสละเลยเด้ทุกคนที่จริงก็บ่แม่นดอกอันมันนี่บ่ค่อยหลายอาจารย์นี่มื้อนี้ก็มากับพ่อใหญ่โบแล้วก็มีอันพ่อใหญ่น้อยเพิ่นแล้วก็เกสรนำ โอ้คอนเสิร์ตทางหลังทุกคนเห็นบ่พี่ๆเห็นบ่อันนั้นก็จะเป็นเดอะทอยแล้วมื้อนี้บ่แน่ใจว่าสิได้เห็นอัน4EVE บ่เพราะว่าจะไปเบิ่งเขาเจ้าแห่ขบวนนำแล้ว4EVE ก็ขึ้นอัน 5:30อะนะบ่แน่ใจว่าขบวนมันสิแห่เสร็จก่อนบ่ เฮ้ยตอนนี้กลุ้มใจแฮง คือ อันอยากเบิ่งคอนเสิร์ต 4EVE สินะแต่มันขึ้นแบบแต่เขาเจ้าขึ้น
กรานต์นะครับผม
5:30แล้วก็อยากไปเบิ่งแห่ขบวนแน่
โอ้ต้องเลือก
บ่ฮู้สิทันบ่ เฮ้ยกลุ้มใจเลยตอนนี้
อ่า
กลุ้มใจเลยทุกคนตอนนี้เพราะว่าแบบ
ฉีดน้ำแล้วนะครับในด้านหน้านะครับ
ก็สิเครียดอีหยังเนาะไปเดี๋ยวจะมาเบิ่งอันถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งป๊าดทุกคน นี่มานี่เราก็สิเห็นยักษ์เลยเนาะยักษ์สีดน้ำนี่ปืนยักษ์สีดน้ำเลยโอ้ อ้าย โอ้ โห เนาะมีปืนยักษ์ด้วยเนาะ
หลายแง่ครับผมอลังการ
ป๊าดคนหลายแฮงทุกคนมาแม่
นะครับมห
โอ้ไปตามม่วนอีหลีเนาะโอ้ย
ไทยแลนด์
อันบ่ถ่ายคอนเทนต์ละมาเล่นสงกรานต์ได้บ่นี่ แต่ก็บ่ได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอัน เราก็ต้องทำการทำงานสินะ
อุ้ยเจ้าหน้าที่มีปืนด้วยในปืนเนี่ย
โอ
ไม่ใช่ปืนปืนปืนอีหยังนี่ปืนอีหยังนี่
้ ปืนฉีดน้ำ
ใช่ ปืนฉีดน้ำ ใหญ่เลย
โอ้ยอย่า โอ้โห เหมือนอยู่ในสวิตเกมอ่ะ
วันนี้กะจะมาถ่ายให้คอนเทนต์แหละ
โอ้
ใช่
อ๋อพี่เขาถ่ายคอนเทนต์อยู่นั่นไง
ไม่เป็นไรผมแค่ถ่ายลง TikTok เฉยๆเพราะผมมันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น
อ๋อ พี่เขามาถ่ายคอนเทนต์นู่นโอ้โหจัดการ ว้าทุกคน อลังการงานสร้างแฮง ตอนเนี้ยโอ้นี่เวทีนี้ก็สิเปิดได้ตอนกลางคืนนั่นนะแต่ว่าตอนนี้เขาเจ้ายังบ่เปิดมีชิงช้าสวรรค์นำแต่ว่าเมื่อวานนี้ไปยังบ่ฮอดอันตรงนั้นมื้อนี้สิไปให้เบิ่งเนาะก่อนที่จะไปเบิ่งอันขบวนแห่นะเฮาสิมาเบิ่งตรงนี้ก็ป๊าดต่างชาติผู้ใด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 ทุกคนหลายแฮงพุ่นน่ะโอ้โธ่ โอ้ นี่นะ มีเห็นบ่ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมานำอีก คอยอันนี้เลยเนาะทุกคน ผู้ใดสิเฮ็ดหยังอะต้องคิดดีๆเด้ เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกเนาะ เพราะว่าตำรวจเต็มไปเบิดเลย
นะครับออกมาใช้นะครับนี่นะครับ
นี่
คือความเป็นไทยนะครับ ที่ประเทศไทย
โอ้
ภายในงานนะครับ
ทุกคน ทุกคน คนหลายแฮง เกสรเขานะ เกสร เอ้า ขอโทษ ถ่ายคลิปอยู่บ่
อันนี้คือทางออกนะ
ไอโบอันนี้เตียงไอโบ
อยากไปเบิ่งหม่องนั้นนะอ้าย มื้อวานนี้ไปเบิ่งบ่ฮอดน่ะ
เล่นน้ำนะ
โอ้
เหมือน Tower Water
พาไปเบิ่งได้บ่ หรือว่าเขาเจ้าสิแห่ขบวนแล้วบ่
แต่แล้ว
โอ้ย ไป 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 ตอนนี้ โอ้ย หวังว่าสิมาทันคอนเสิร์ตเนาะ หวังว่าสิมาทันคอนเสิร์ตมื้อนี้ จับ
จะพาน้องแตงอ่อนมาเบิ่งรถตำรวจ
ฮะ
รถตำรวจ
ไส
นี่
โอ้ เอา มันคือรถบัสแม่อ้าย
โอ้โห เหมือนรถเป็นห้องในการปฏิบัติงานอย่างเงี้ย
อ๋อ
ห้องสื่อสาร
โอ้ ข้างในก็มี
วงจรปิดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตรวจสอบความเรียบร้อยผ่านกล้องอย่างเงี้ย แตงอ่อนเลย
โอ้ สุดยอดเลย
เนาะ
โอ้ บ่เคยเห็น
เกสรอยู่ไหนนะ เกสร
จักอยู่ไสแหละ ป๊า
เกสร เกสร
คนหลายแฮง ทุกคน พูด เขาจะไปพู้นละ ป๊าด น้ำพุ มีน้ำพุนำ อย่าว่าหนูบ้านนอกหลายเด้อทุกคนเด้อ หนูบ่เคย แตงบ่เคยมาจักเทื่อหั้นนะ ป๊าด ต่างชาติเพิ่นมาเบิ่งหั้นนะ เบิ่งแม่
ยังมานี่ ขบวน
ต่างชาติเพิ่นหลายเลย
ขบวนยังมานี่
อุ้ย ขบวนอีหยัง
นายกรัฐมนตรีมาเปิดงานเทศกาลสงกรานต์
เอ้า โอ้ นายกรัฐมนตรี
ประเทศไทยนะครับ เนี่ย นายกมาแล้วครับ
มาสามคัน
อันนี้คือรถนายกเหรอ
ท่องเที่ยวและกีฬา
อันนี้คือรถนายกเหรอ
แม่น
เอา ไอ้ฮู้ได้จังได๋ว่าเป็นรถนายก
เปิดคลิปใหม่เลย
งานนี้เป็นงานท่องเที่ยวจะมาเปิดขบวนแห่ตรงหน้านี่เป็นตรงนี้
อ๋อ
ดูเกสรอยู่ตรงนี้ ตรงนี้รถตำรวจ
แม่นบ่
แม่นเปิดขบวนเด้
แม่น ไม่ใช่ อันนี้ โอ้ อุ้ย ตกใจ ทุกคนตกใจเลย อันนี้คือหนังหยัง
ใครนะ ใครนะ
ฮะ
ใครนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรอะ
อุ้ย
พี่ครับ นี่อะไรครับ
อันนี้เขาจะถ่ายคอนเทนต์อีหยัง หนังผีบ่ โอ้
ท่องเที่ยวและกีฬา
อ๋อ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
มีแต่แนวให้แบบ
มีแต่แนวให้ตื่นเต้นเนาะทุกคนเนาะ โอ้ พลังเพิ่น โอ้ สุดยอด งามแฮง
มีแต่ควันขาวๆ เลย
หลายแฮงทุกคน
รถตำรวจงามบ่
งามหลาย
โอ้ยกเต็นท์แบบนี้เลย ยกเต็นท์แบบนี้เลย โอ้เขาเจ้าสิมาจอดรถอยู่หม้องนี้บ่อ๋อบ่แม่น นี่ทุกคนทุกคนอ้าวเต็นท์เต็นท์มาเต็นท์มา โอ้ยกเต็นท์แบบนี้เลย เอ้าไอ้ขบวนอยู่ไสล่ะพี่โบขบวนอยู่นี่เหรอ
บนอยู่ข้างนอกอันนี้จะไปดู
บ่แม่นเพิ่นสิแห่เข้ามาทางในบ่
ไป เอาไปข้างนอกกันไป
ป่ะๆเฮาสิทันอยู่บ่ป่ะเฮาสิไปข้างนอกกัน
ไป ข้างนอกกัน
ไปทุกคนเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งขบวนเด้อว่าสิเป็นแนวใด เอาแหละบ๊ายบายทุกคน อันนี้ก็รอเบิ่งขบวนตอนคลิปต่อไปได้เลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของหนูแหน่เด้อมื้อนี้หลายคนอาจสิตกใจว่าแบบเฮ้ยเป็นหยังแตงอ่อนแบบ อันคือใส่หมวกปิดแบบนี้เนาะเพราะว่าตอนแรกก็เอามากันร้อนอะนะแล้วพอมันเอามาใส่ข้างหน้าแล้วมันบ่เข้ากับหน้าเจ้าของแล้วก็เอาปิดทางหลังซะ <laughs> เออนั่นแหละจ้ะเพราะว่ามันแดดมันร้อนเนาะอันไอ้เลาก็ตื่นเต้นแหมมาตั้งแต่เที่ยงคนเขาเจ้ายังบ่มากันเนาะโอ๊ยเราก็ตื่นเต้นแหมอยากเล่นเนาะ อยากเล่นตอนนี้อะอัน4EVE ก็อยากเบิ่งแล้วก็ขบวนก็อยากเบิ่งเพราะว่าก็บ่เคยเห็นขบวนแล้วก็4EVE ก็เนาะมีพี่แฮนน่านำโอ้ตำรวจบ่แม่ทุกคนหลายๆไปแล้วเด้อรอถ่ายคลิปเราไปเลยทุกคนขบวน
ใช่เลยเนาะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวว่า
โอ้สีน้ำทุกคน โอ้ผู้บ่าวแหม วู้ ใช่ใช่เออ